สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ สิบ อนิเมะโรแมนติกแบบย้อนยุคหรือว่ายุคประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้นะครับ ก็โอ้โห ไม่ได้ทำคลิปมากันเสียนานเลยนะครับ ก็หายไปค่อนข้างนานเลย นานที่สุดแล้วตั้งแต่ทำคลิปมานะครับ ก็เพราะว่าช่วงนี้มันมีสอบก็เลยต้องอ่านหนังสือ นี่ยังสอบไม่เสร็จนะ แต่ก็ยังมีช่วงเวลาที่ทำคลิปบ้างก็เลยรีบทำเลยนะครับ ก็โอเคก็สำหรับวันนี้ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปเป็น สิบ อันดับอนิเมะ โรแมนติกแบบย้อนยุคโรแมนติกแบบยุคประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ
凍える嵐の夜もまだ見ぬ君へ続く。教えて。
สำหรับเรื่องที่สิบก็ต้องยกให้กับเรื่องนี้เลยนะครับ Romeo x Juliet หรือว่าที่เรารู้จักกันดีนั่นเองก็คือโรมิโอกับจูเลียตนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าทุกคนต้องรู้จัก คือไม่ใช่รู้จักตัวอนิเมะ รู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องโรมิโอกับจูเลียต ซึ่งเขาก็ได้เอาไปทำเป็นหนัง เอาไปทำเป็นการ์ตูนมากมายเลย ซึ่งก็มีในเวอร์ชั่นอนิเมะเช่นเดียวกันนะครับ ก็เขาโครงเรื่องเนี่ยก็เอามาจากเรื่องโรมิโอจูเลียตแบบ original นี่แหละของวิลเลียมเชคสเปียร์ ใครไม่รู้จักก็ต้องรู้จักดิ เชคสเปียร์นี่ค่อนข้างดังเลยนะ เออ ต้องรู้จักกันหน่อยนะครับ ก็เรื่องนี้ฉายเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับ ถือว่าเก่ามากๆประมาณ โอ้ สิบ ปีแล้วอะ เออ ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูและสนใจก็ไปหาดูกันได้สำหรับเนื้อเรื่องย่อผมไม่ขอเล่าแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าใครรู้จักเรื่องโรมิโอจูเลียตของวิลเลียมเชคสเปียร์แล้วก็คงจะรู้แหละว่าเนื้อเรื่องย่อมันจะเป็นไปในทางไหนนะครับ แต่ถ้าใครไม่รู้จักก็ไปดูเรื่องนี้กันนะครับ จะได้รู้ว่าเออเนื้อเรื่องมันเป็นไปยังไง พอดูอนิเมะเสร็จก็ไปดูแบบหนังไปดูแบบการ์ตูนเอาด้วยก็ได้นะครับ มันจะดีมากๆเลย แต่ผมบอกเลยว่าผมชอบแบบอนิเมะมากกว่านะครับ ก็ใครที่อยากไปดูแบบหนังหรือไปอ่านหนังสือก็ไปดูกันได้นะครับ ผมก็จะพูดแค่นี้แหละไปดูให้หมดทุกแบบเลย ผมบอกเลยว่าผมดูมาหมดทุกแบบและโรมิโอจูเลียตเนี่ย แต่ผมต้องยอมรับเลยว่าไม่รู้ทำไมผมชอบแบบอนิเมะมากกว่านะครับ ก็แล้วแต่คนด้วยแหละ แต่ผมชอบในแบบอนิเมะมากกว่า
凍える嵐の夜もまだ見ぬ君へ続く。教えて海渡る。虫長今宵の月は私の心知っているのなぜなの。無法な優しさだけじゃ大事な人
สำหรับเรื่องที่ เก้า ก็เป็นของเรื่องโอโตเมะโยไคซากุโระหรือว่า พูดสาวซากุโระนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่า มันฟินน่ะ <laughs> บอกว่ามันฟินมากๆนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยต้องไปดูให้ได้ ใครที่ชอบแนวโรแมนติกรักๆเนี่ยต้องไปดูให้ได้ แล้วนี่ก็เป็นรักแบบย้อนยุคแบบยุคประวัติศาสตร์อะไรแบบนี้นะครับ ต้องไปดูให้ได้แบบฟินเวอร์ อาจจะเวอร์ไปนะ <laughs> แต่มันฟินจริงๆครับ อันนี้พูดเลยมันฟินจริงๆก็ สำหรับเนื้อเรื่องย่อก็จะเป็นเรื่องราวของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งในยุคที่มนุษย์และเหล่าภูตยังคงอาศัยอยู่ร่วมกัน แต่แล้วเมื่อวัฒนธรรมตะวันตกเนี่ยเข้ามามากขึ้นก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งกฎหมายและวัฒนธรรม ซึ่งเหล่าภูตรวมถึงลูกครึ่งภูตไม่ค่อยจะพอใจ ดังนั้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีต่อกัน กองทัพจักรวรรดิได้ก่อตั้งกระทรวงมนุษย์และภูตขึ้น จากนั้นจึงได้ส่งนายทหาร สาม คนนะครับ หนุ่มหล่อเนี่ย สาม คนเพื่อมาเข้าร่วมเพื่อทำงานร่วมกันกับเหล่าภูตอะไรแบบนี้เนี่ยแหละ ซึ่งผมบอกเลยว่า ทำไมมันฟินอย่างนี้วะ <laughs> แต่ละคู่นี่แบบ อืม โคตรเข้ากันเลยอะ คือแบบสุดยอดแห่งความฟินเลยครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันให้ได้อย่าพลาดเลย อย่าพลาดจริงๆเรื่องนี้นะครับ
今宵の月は私の心知っているのなぜなの。無法な優しさだけじゃ大事な人失う。千の声の夢海越えてゆけ追い風よ強く我らを撃て。
สำหรับเรื่องที่ แปด ก็เป็นของเรื่องมาดานโนโอโตวานาดิสึซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะโรแมนติกย้อนยุคเป็นยุคประวัติศาสตร์แล้วก็มีฮาเลมนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบฮาเลมก็เรื่องนี้ก็มีฮาเลมด้วย ก็เรื่องราวของเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของหนุ่มที่มีชื่อว่า ทิกเกอร์นะครับ แต่ที่จริงชื่อมันยาวกว่านี้แหละ แต่ผมจำไม่ได้จริงๆ ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากดูมานานแล้วเรื่องนี้ก็แต่ก็ถือว่าผมชอบมากๆเรื่องนี้ชอบตัวละครที่มีผมสีเงินนะครับ ซึ่งชื่อว่าอะไรแล้วนะ ผมจำไม่ได้เรื่องนี้มันแบบค่อนข้างจะชื่อตัวละครค่อนข้างยากชื่อเอเลียว โนล่าหรือนาโร น่าจะเอเลีโอโนรานั่นแหละเออน่าจะเลียวเอ้ยเอลิโอโนราเออซึ่งวันหนึ่งเนี่ยทิกเกอร์เนี่ยก็ได้เผชิญหน้ากับนางคนนี้นะครับแล้วก็ได้พ่ายแพ้ให้กับเธอ แต่เอเลโนราเนี่ยโอ้ผมขอเรียกสั้นๆคือเอเลนนะครับ <laughs> ชื่อชื่อของเธอสั้นๆคือเอเลนไม่เอเลโอโนราอะไรมันยากเกินโอเคเอเลนเนี่ยไม่ได้จะฆ่าทิกเกอร์หรืออะไรเพราะว่าเธอเนี่ยหลงไหลในฝีมือการยิงธนูของทิกเกอร์นะครับก็เลยเหมือนจับให้ทิกเกอร์มาเป็นเชลยของเขาของเอเลนนั่นแหละครับก็เป็นเรื่องราวก็หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องราวโรแมนติกแบบฮาเลมนะครับก็สนุกมากๆผมค่อนข้างจะชอบเอเลนเลยกับอีกตัวละครหนึ่งตัวละครผมฟ้านี่ชื่ออะไรวะเออ จำไม่ได้ตัวละครผมฟ้าอีกตัวละครหนึ่งผมชอบมากๆนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้ไปหาดูกันได้ครับสนุกจริงๆ
の瞬間の永遠駆け抜けてゆけまだ見ぬ空を掴むまで後悔も残さえも叫びにかけて戦撃の風命をかけて荒野をかける戦いの日々の中振り向くとそこにいて震え止めてくれる悲しみの日が閉じれば希望の日が昇る運命へと虫思うまま進もう
สำหรับเรื่องที่เจ็ดก็เป็นของเรื่องโอดาโนบุนะโนยาโบ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าผมค่อนข้างชอบนะเออชอบดีมันถึงมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากแต่ผมชอบยังไงไม่รู้ชอบตัวละครโอดะอะ คือแบบยังไงอะน่ารักอะไม่ไม่ใช่โอดะคนเดียวนะมันมีตัวละครหลายคนกันเลยที่แบบโคตรจะน่ารักแต่ผมชอบโอดะมากที่สุดซึ่งเรื่องราวของเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเจ้าหนุ่มโยชิฮารุนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักเรียนม.ปลายอยู่ดีๆก็โผล่มากลางสมรภูมิรบในยุคเซนโงคุไม่รู้ว่าโผล่มาได้ไงมันไม่ได้เล่ามาก็อยู่ดีๆก็โผล่มาท่ามกลางสงครามแล้วก็มาได้มาพบกับสาวน้อยสุดน่ารักก็คือโอดะโนบุนะนั่นเองนะครับซึ่งโอดะเนี่ยก็ชอบเรียกโยชิฮารุว่าเจ้าลิงแล้วก็ชอบใช้งานเขาแบบเป็นทาสเลยแต่ไปๆมาๆโยชิฮารุหรือว่าไอ้เจ้าลิงเนี่ย <laughs> ผมขอเรียกเจ้าลิงแล้วกันก็ค่อยๆเปิดใจเริ่มเปิดใจให้กับโนบุนะแล้วก็พวกพ้องหรือเพื่อนๆของโนบุนะนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยว่าหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องราวต่างๆเกิดสงครามอะไรมากมายรวมถึงความรักระหว่างโนบุนะและก็โยชิฮารุนั่นเองนะครับผมนี่โคตรจะฟินเลยสำหรับบางฉากของสองคู่นี้นะครับฟินสุดๆนะครับใครที่ยังไม่เคยดูไปหาดูกันได้แล้วก็ตัวละครอื่นๆก็มีตัวละครที่น่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้มีภาคไทยด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูไปดูกันให้ได้
命をかけて荒野をかける戦いの日々の中振り向くとそこにいて震え止めてくれる悲しみの日が閉じれば希望の日が昇る。運命蹴飛ばし思うまま進もう。君に見せたいんだ。この向こう側にあるもの。風が強い君にもわかるはず。僕は飛べない。
สำหรับเรื่องที่หกก็เป็นของเรื่องเมายุเมายูชะ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ผมชอบอีกเช่นเดียวกัน ที่ผมจัดมาก็เหมือนเดิมครับ ทุกคลิปผมชอบทุกเรื่อง <laughs> คืออาจจะเบื่อหน่อยอาจจะเห็นผมแบบพูดชอบชอบชอบหลายๆเรื่องก็อาจจะเบื่อนะครับ แต่ผมบอกเลยที่ผมจัดมาเนี่ยก็ชอบทุกเรื่องนั่นแหละนะ อาจจะได้ยินบ่อยหน่อย ก็สำหรับเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมาก เรื่องนี้มีพากย์ไทยด้วย ก็สำหรับเรื่องนี้เนื้อเรื่องย่อก็จะเป็นเรื่องราวของสงครามที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์และปีศาจดำเนินต่อเนื่องมายาวนาน จนมาถึงยุคของจอมมารรุ่นที่ สี่สิบสาม เป็นผู้นำทัพปีศาจและหน้าที่ของผู้กล้าตัวแทนของมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดคือการกำจัดจอมมารลงเพื่อความสงบสุขของโลกมนุษย์ แต่เมื่อผู้กล้าได้ไปเจอกับจอมมารก็ได้เห็นว่าจอมมารคนใหม่คนนี้เนี่ยปรากฏตัวออกมาเป็นหญิงสาวเรียบร้อยหน้าอกตูมตูม คือหน้าอกนี่บอกเลยยอมรับเลยว่ามันตูมจริงๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะ แต่มันตูมจริงๆอ่ะก็นะก็ได้พูดเจรจากับผู้กล้าอย่างอ่อนโยนมากๆสำหรับจอมมารคนนี้ ด้วยแนวคิดอยู่ร่วมกันอย่างสันติ มันทำให้ผู้กล้าตาสว่างและทำพันธสัญญาเป็นของกันและกันก็คือได้อยู่ร่วมกันก็คือถ้าพูดง่ายๆก็นะอยู่ร่วมกันนะเออระหว่างสองคนระหว่างจอมมารกับผู้กล้านะครับ เรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูไปดูกันให้ได้ ผมชอบจอมมารมากๆรู้สึกน่ารักอะหน้าอกมันรู้สึกมันขัดกับหน้าอกคือมันตูมเกินมันใหญ่เกินมันมันขัดมากๆเลยเรื่องนี้แต่นอกนั้นน่ารักหมดครับสำหรับจอมมารหญิงของเรานะครับ
君に見せたいんだ。この向こう側にあるもの。風が強い君にもわかるはず。僕は飛べ
Loneliness finding back again seems to be like it never ends. Give us hope through the love of peaceful shine on, shine on me.
สำหรับเรื่องที่ห้าก็เป็นของเรื่องโกชิคุหรือที่เรียกง่ายๆในภาษาอังกฤษก็คือ Go Sick ที่แปลตรงตัวคือไปไม่สบายนั่นเอง ถุยไม่ใช่สิ แต่มันก็แปลตรงตัวไปว่าไปไม่สบายนะ <laughs> แต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ล้อเล่น โอเค สำหรับเรื่องนี้บอกเลยว่าผมชอบมากๆ แล้วก็นางเอกของเราแน่นอนว่าวิกตอริก้าน่ารักสุดๆไปเลย ไม่รู้ทำไมผมชอบมากๆ ทั้งฉลาดทั้งน่ารัก ทั้งทุกอย่าง perfect หมดนะครับ ก็สำหรับเรื่องราวของเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของคุโจนะครับ ซึ่งเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนชาวญี่ปุ่นนะครับ ก็ได้ย้ายเข้ามาในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ และที่นั่นเขาก็ได้พบและรู้จักกับสาวสวยปริศนานามวิกตอริกาบอกเลยว่าชื่อของนางคนนี้ผมจะไม่มีวันลืมเลย ทั้งฉลาดทั้งน่ารักแล้วก็ในเรื่องเนี่ยไอ้คุโจเนี่ยมันเรียกชื่อวิกตอริก้าบ่อยจนผมแบบจำได้เลยอะ <laughs> ก็คุโจไม่ได้มาพบกับวิกตอริก้าที่ห้องสมุดนะครับ เป็นห้องสมุดใหญ่ๆเลย ซึ่งวิกตอริก้านี่ก็ชอบคาบไอ้นั้นอะที่มันเหมือนบุหรี่เขาเรียกว่าอะไรวะ pipe เออ pipe เหมือนเชอร์ล็อกโฮมอะเออที่คาบแล้วก็ไขปริศนาอะไรแบบนี้ไปด้วยนะครับ โดยที่วิกตอริก้าเนี่ยมีเบื้องหลังการไขคดีลึกลับยากๆช่วยเหลือพี่ชายของเธอที่เป็นตำรวจนะครับ ที่ค่อนข้างไว้วางใจในตัวน้องสาวเป็นอย่างมาก แต่ไม่กล้าแสดงออก เพราะไม่ต้องการแสดงตัวว่าเป็นน้องสาวของตน เพราะแม่ของวิกตอริก้าเนี่ยถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกร ซึ่งคุโจเมื่อได้รู้จักกับวิกตอริก้าก็เลยต้องไปเป็นข้ารับใช้ของเธอ ในการร่วมไขปริศนาต่างๆนานานะครับ ซึ่งปริศนาแต่ละปริศนานี่ค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆ ผมรู้สึกชอบเรื่องนี้มากๆเลย สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้ก็เรื่องนี้ก็เป็นแนวทั้งโรแมนติก ทั้งยุคประวัติศาสตร์ยุคย้อนยุค เออ แล้วก็มีความลึกลับ แล้วก็มีการไขปริศนาปนอยู่ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้สนุกมากๆ บอกเลยชอบสุดๆ
鳥のように Sing away 空高く響かせ沈みゆく空に光灯すように。
สำหรับเรื่องที่สี่ก็เป็นของเรื่องโอกามิโตะโคชินเรียวหรือว่าที่รู้จักกันดีก็คือสาวหมาป่ากับนายเครื่องเทศนั่นเองนะครับ ก็เรื่องนี้ค่อนข้างดัง ผมว่าหลายคนน่าจะดูแล้ว แต่ผมก็จะยังเอามาอยู่ เพราะว่า เป็นแนวโรแมนติกย้อนยุคที่ perfect สุดๆ ผมให้คะแนนเลยเต็มสิบ <laughs> บอกเลยก็ผมชอบมากๆสำหรับเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของพ่อค้าที่มีชื่อว่าคราฟลอเรน เป็นพ่อค้าที่เดินทางค้าขายไปแบบไปเมืองนู้นเมืองนี้ก็เดินทางไปเรื่อยๆ ไปค้าขายเรื่อยๆ เพื่อทำตามความใฝ่ฝันของเขาก็คืออยากจะมีร้านค้าเป็นของตัวเอง ก็เก็บเงินเพื่อเปิดร้านค้าเป็นของตัวเองนะครับ แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้มาที่เมืองแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่เขาได้พบกับเทพหมาป่า ซึ่งอยู่ในร่างหญิงสาวนามว่าโฮโรนะครับ โดยโฮโรเนี่ยเป็นผู้อวยพรให้ข้าวสาลีในทุ่งอุดมสมบูรณ์ แต่แล้วเมื่อทุกอย่างเปลี่ยนไปมนุษย์ไม่ต้องการเทพเจ้าอีกแล้ว เพราะว่าก็มีวิธีอื่นในการทำให้ข้าวสาลีในทุ่งอุดมสมบูรณ์ โฮโรจึงตัดสินใจขอติดตามโรเลนส์กลับไปยังบ้านเกิดของเธอที่อยู่ทางทิศเหนือที่เมืองโยยสึนะครับและหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องราวของทั้งคู่ที่แบบ อืม ค้าขายด้วยกัน แล้วก็มีความโรแมนติกอยู่ในตัวค่อนข้างจะฟินเลยสำหรับเรื่องนี้ เสียดายที่ อ่า อยากให้มีซีซั่นที่สามนะ บอกตรงๆ เพราะว่าหลังจากซีซั่นที่สองเนี่ย นิยายก็ต่อไปอีกยาวเลย ไปอีก โอ้โห ต่อไปเลยอ่ะ มีทั้งมีลูกด้วย แล้วก็ โอ้ อันนี้สปอยป่ะวะ ไม่เป็นไรอยากเล่า มีทั้งมีลูกด้วย แล้วก็ลูกเนี่ยก็มีคู่ด้วย ลูกโตปุ๊บลูกก็มีคู่ คือแบบ อืม ต้องไปอ่านนิยายต่อจริงๆ ถ้ามันไม่มีซีซั่นสามอะนะ คือแต่ก็ยังหวังๆอยู่ว่าให้มีซีซั่นสาม แต่มันก็ฉลองครบรอบสิบปีแล้ว คือมันค่อนข้างนานแล้วเรื่องนี้มีสองซีซั่น ซึ่งนิยายเนี่ยของทางญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษอะไรก็ได้แปลกันจนจบไปแล้ว มีทั้งนิยายเล่มพิเศษ แต่ของไทยยังออกมาแค่สองเล่มอยู่นะครับ เป็นลิขสิทธิ์ของทางสยามอินเตอร์คอมิกนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ไปหาซื้อกันได้สองเล่มนั้น เดี๋ยวก็คงจะมาเรื่อยๆแหละครับ
夢見た世界がどこかにあるなら探しに行こうか風の向こうへ凍てつく夜明け。始まりそれは曖昧。
สำหรับเรื่องที่สามก็เป็นของเรื่องอาคากามิโนะชิรายุกิฮิเมะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยบอกเลยว่าเรื่องโปรดของผมเลย ติดอันดับอนิเมะโรแมนติกที่ผมชอบมากที่สุดแน่นอนครับสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องโปรดจริงๆ ซึ่งเรื่องราวก็จะไม่มีอะไรมาก เอาสั้นๆแล้วกันผม เคยแนะนำไปหลายรอบแล้วผมก็ขี้เกียจจะเล่าเนื้อเรื่องย่ออีกนะ สั้นๆก็คือการตัดสินใจของชิรายุกิที่จะหนีออกจากอาณาจักรแล้วครับ แล้วก็ในระหว่างทางนั้นชิรายุกิก็ได้เข้ามาพบกับเซนชายหนุ่มที่เข้ามาช่วยเหลือเธอด้วยความบังเอิญและได้ตกลงเป็นเพื่อนกันโดยที่ชิรายุกิเนี่ยไม่รู้เลยว่าเซนเนี่ยเป็นถึงเจ้าชายรัชทายาทอันดับที่สองแห่งอาณาจักรคลาริเนสนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นก็ได้เกิดเรื่องราวต่างๆมากมายรวมถึงเรื่องราวความรักระหว่างเซนและชิรายุกิด้วยนะครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้ผมชอบมากๆ แล้วก็ตัวละครชิรายุกิเนี่ย น่ารักอ่ะ สุดยอดแห่งความน่ารักเลยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเรื่องนี้ไปดูกันให้ได้นะครับผม
見えるかなこの場所にいることを指先に描いた道しるべ届くかな私は今日与えるようにあなたは
สำหรับเรื่องที่สองก็เป็นของเรื่องอาคาซึกิโนะโยนะซึ่งเรื่องนี้อีกเรื่องที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ แต่ที่เอามาเป็นอันดับที่สองบอกเลยว่าไม่ได้ชอบไปมากกว่าชิรายุกิหรืออะไรหรอกแต่เรื่องนี้บอกเลยว่ามันตื่นเต้นมากกว่ายังไงไม่รู้เพราะมันมีฉากต่อซงต่อสู้ด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวของเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของโยนะนะครับ องค์หญิงแห่งอาณาจักรโคกะ เป็นลูกสาวคนเดียวจึงได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างทนุถนอม โดยพ่อของเธอนั่นเองนะครับ แล้วก็มีฮาคุที่เป็นคนคุ้มกัน โอ้โห ผมบอกเลยว่า อื้อหือ สองคู่นี้ผมบอกเลยน่ารักมากๆ ฮาคุกับโยนะนะครับ บอกเลยผมชอบอะโยนะก็โคตรจะน่ารักเลย โอเค มาต่อกันเลย ก็ในวันก่อนวันเกิดอายุครบ สิบหก ปีของโยนะนั้นก็ได้มีลูกพี่ลูกน้องชื่อซูวอนนะครับ ก็ได้มาเหมือนฉลองวันเกิดด้วยทำให้โยนะดีใจมากๆเลย ทว่ากลับมีชะตากรรมอันโหดร้ายที่จะตามมานะครับ ผมไม่อยากจะสปอยไปดูกันเอาเองนะครับ สำหรับเรื่องนี้สนุกมากๆ ผมแนะนำเลยไปดูกันให้ได้
君が僕を捨てる前にどうしても何受けてほしくてこの場所を借りて叫ばせて。ガラスの瓶にとらわれ咲いた一輪の小さな過去を梅雨に溶かして見せの蜜に誘われし情の描く儚き残酷な
สำหรับเรื่องที่หนึ่งก็ต้องเป็นของเรื่องนี้นะครับ ในหมวดหมู่รักโรแมนติกแบบย้อนยุคเนี่ยต้องให้เรื่องนี้เลย คาตานางาตาริ ซึ่งเรื่องนี้บอกเลยว่าผมชอบมากๆ แต่ มันก็มีนะตอนจบของอนิเมะผมไม่อยากจะสปอย ไม่อยากจะเล่าเนื้อเรื่องย่อให้ท่านผู้ชมไปลุ้นและดูกันเอาเองนะครับ ว่าสำหรับเรื่องนี้จะเกิดอะไรขึ้นในท้ายเรื่อง คือพูดแบบนี้เราก็คงจะพอเดาได้นะว่ามันเป็นอะไร แต่คือไม่อยากจะพูดอะไรไปมากกว่านี้แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูบอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องไปดูกันให้ได้ฮะ มี มีภาคไทยด้วย แล้วก็ซับไทยก็มีแน่นอน แต่มีภาคไทยด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจเรื่องนี้ไปดูกันให้ได้เป็นแนวแบบ โรแมนติกเนี่ยแหละ แล้วก็รักย้อนยุค โรแมนติกย้อนยุคเป็นยุคประวัติศาสตร์ แล้วก็มีการต่อสู้มีแอคชั่น ศิลปะการต่อสู้อะไรเยอะแยะเลยตื่นเต้นมากๆสำหรับเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าสนุกสุดๆครับ ไปดูกันให้ได้
刻りし今日の追憶を虚飾で彩るまやかしの剣な物語。
โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ สิบ อนิเมะโรแมนติกแบบย้อนยุคโรแมนติกยุคในยุคประวัติศาสตร์ ยุคสมัยโบราณอะไรแบบนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเรื่องไหนไปหาดูกันได้นะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปนาน ก็หลังจากนี้ก็คงจะลงคลิปแบบเหมือนเดิมนะครับ ประมาณวันเว้นวันไม่ก็สองวันลงทีนะครับ ไม่เกินนั้นแน่นอนถ้ามีอะไรฉุกเฉินจริงๆ หรือว่าผมลงคลิปไม่ได้ ผมก็จะแจ้งในเพจนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ Facebook Fanpage ของผมก็ไปกดไลค์ได้เลยนะครับ จะได้รับแบบข่าวสารหรือเวลาผมแจ้งเตือนอะไรก็จะได้รู้ทันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆเลย แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนว่าคลิปใหม่ๆมาแล้วสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้น รอติดตามชมกันได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
君に見せたいんだ。この向こう側にあるもの、風が強い君にもわかるはず。僕は。